สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเก็บ chestnut หรือเกาลัดนั่นเอง เห็นไหมมันหล่นแล้วฝนตกด้วยนะคะตอนนี้ ลูกที่มันหล่น มีทั้งแก่แล้วก็ยังเป็นสีเหลืองๆอยู่นะ อันที่เป็นสีเหลืองๆอยู่ก็ดีนะ แต่ว่าเราต้องเหยียบแล้วก็เอาเม็ดมันข้างใน เดี๋ยวพาไปดูเก็บยังไง นี่นะคะก็เก็บไปได้เยอะแล้วเนาะ จริงๆก็เยอะแล้ว นี่นี่ลูกนี้เห็นไหม เราก็เหยียบ จริงๆมันแตกแล้วล่ะ เหยียบเพื่อที่ให้มันแตกออกแล้วเราก็หยิบมาง่ายๆเนาะ เพราะว่าหนามมันก็เจ็บนะ <laughs> จับไปก็เจ็บอยู่นะ นี่เอาลูกใหญ่ๆแบบนี้ ลูกหนึ่งบางทีมันจะมีสามเม็ดแบบนี้ แต่อันนี้คือมันไม่ดี เม็ดไม่ดี เดี๋ยวไปดูอันเม็ดใหญ่ๆ นี่นี่สามเม็ดแต่บางทีจะได้แค่เม็ดตรงกลางนี่แหละอุ้ยนี่นะ ก็นี่เลย เต็มเลยค่ะ ฝนตกแฉะมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปหาลูกที่มันไม่ต้องเหยียบก็ได้เนาะแบบนี้ นี่ ไปดูนี่แบบนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่ ลูกนี้ถ้ามีไม้คีบถ่านก็คงดีนะ ที่คีบถ่านเนาะ เอามาแหวกอ๋ออันนี้ อันนี้เม็ดลีบ นี่เอาเม็ดนี้อันนี้ลูกใหญ่ ตรงนี้จะรกนิดหนึ่งในนู้นเปียกแฉะมากเลย เอาเม็ดตรงกลางมัน อันนี้ได้ไหมเม็ดนี้ลีบจัง เหมือนเหมือนเน่าด้วยเนี่ย ตรงตรงเนี้ยดำๆไม่เอา เอาเม็ดนี้โอ้ยอวบใหญ่ จะมาเก็บเห็ดแต่ได้เกาลัด <laughs> พอเก็บอยู่ตรงนู้น ต้นมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูถ่ายต้นมัน สูงใหญ่มาก มันจะหล่นช่วงเดือนตุลานะคะ นี่แหละ เดือนนี้แหละ อันนี้ไม่เอา เอาลูกนี้ ใหญ่อ้วนอ้วนอันนี้มี มีไหม มีข้างใน อันนี้ อันนี้ นี่นี่ ได้เม็ดเดียวอ่ะ ไป ถุงมือก็ไม่มี วินี่ได้สอง ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ได้เม็ดเดียว เยอะแล้ว จะไปคั่วยังไงเนาะ ช่วยแนะนำกันหน่อยนะคะ ใครรู้วิธีคั่วอร่อยๆเนาะ เห็นลูกนี้
Yeah.
อันนั้นมันรีบ
I got enough of it because it connects to here. Up just a bit.
นี่ตรงนี้ไม่ต้อง เหยียบเลย ไปค่ะ โอ้โห วิ่งเล่นสนุก It's a big one here da darling.
Okay.
ตรงนี้เม็ดใหญ่มาก นี่ โดนเหยียบแตก อาหารกระรอกนะคะ แต่มันเยอะกระรอกก็กินไม่ทัน
You're lucky you got you got here early because the uh, squirrels and other animals love these stuff.
Too much they are cannot eat all.
Yep.
อืม อันนี้แตก Ninja, come here. ใจอย่างนี้ ไม่ไม่เอาอ่ะ นี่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  โอเค เยอะจังเลย เฮ้ยอันนี้อ่อน นิ่มๆ อันนี้ใหญ่แต่ว่าแตก แต่เวลาเราไป อบเราก็ต้องทำให้มันแตกอยู่ดีนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงจะ เก็บเท่านี้นะคะ จริงๆอะเหลือเยอะมากเลยเนี่ย หล่นตามพื้นเนี่ยเต็มเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือฝนมันตกเนาะ แล้วเราก็แบบ เดินทางมันขึ้นเขานิดๆก็เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ให้ดูเกาลัดที่เราได้นะคะ มี สายจูงน้องหมา ก็เก็บไปเท่าที่เราจะกินเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวไปอบ กัน อาจจะใช้ เอ่อ อะไรนะ หม้อ หม้ออบลมร้อน นะคะ เอ่อ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองหาวิธีหรือว่าอาจจะจะเข้าเตาอบเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะ ช่วงนี้หรือช่วงไหนมีอะไร เราก็จะพาไปเก็บนะคะ ที่นี่อังกฤษค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ love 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 เพื่อน อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง นี่จ้าไปแล้ว